สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้กับเกม Line Rangers นะครับ อุตส่าห์เรามา9 เมษา โอเคอัดไว้1 เมษา2 เท่าพอดีถึง2 เท่า3 2 1ไปอัน เรา ที่ปิดอะที่ปิดเก็ต
ไหนไหนไหนอะอันตุผ้าอันตุผ้าเออไออันธพาล
โอเค อนาพานโอเคได้อนาพานบิกินครับเป็นตัว5 ดาวก่อนครับตัว เจ้าเคเซม
ตาลุง
ตัวนี้ผม master เรียบร้อยหัวหน้า
ผมด้วย
หัวเห็ดเป็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะ โอเคหัวเห็ดเป็ดหน้า
เราน่าจะข้ามสักตัวหนึ่งนะ
โอเคขอแป๊บหนึ่งนะ
ที่จริง วันนี้ผมจับได้ดวงซวยได้แค่ชาวได้ชาวสองตัวเลย
โอเควันนี้อันนี้คือตัว5ดาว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 อีกแล้วโรบินซินดี้โอเคดีเลย
โอ้ยในเกิน3 ครั้งเราจะทำเกินได้ตัวเดียวไอ้บ้า
เย่เอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาตัวที่3ครับคือ5 ดาวตามเคยครับฮัดทำไมเอ้ยนักซิ่งโอ้เกิ
โอเคตาฉันมั่ง
นอีกครั้งโอเค
โอ โบลกิจีบักกี้จิปปี้จิปปาดี
เร็วหน่อยครับคุณตัวละครระดับ5 ดาวเหมือนเดิมครับ ดัมปีดัมปี
โอเคตาผมจะจับอีก2
ดัมบือดีดัมบี
ครั้งนะ
โอเค
เนื่องจากคุณจับ3 ครั้งแล้ว
ตัวนี้ ดูที่5โอ้ย5อีกแล้วโอ้บอสโอเคโชคร้ายงานเข้า5 ดาวครับตัวสุดท้ายดูที่ขาครับเฮ้ยหรือดู
ดูที่ขาพอดูที่ขา
เป็นตัว Rocket Charles นะครับ
ทำไมเหมือนตืดเลย
โอเคทำไมเหมือนของวินครับ
ผม ทำไมเหมือนผมเลยวะ
ก็เหมือน
ดวงอะไรวะด
ดวงหมาครับดวงหมาเหมือนวินครับ
วงสมพงษ์
ดวงสมพงษ์กับ
ดวงสมพงษ์ไม่ได้
ดวงสมพงษ์
เอ็ดเวิร์ดหรือ
ดวงสมพงษ์กับ
AT32 เลย
พวกนี้นะครับโอเค
นายพูดว่า
AT จะได้สื่อ
แหลมแหละ
แรมตรงไหนครับ
แหลมตรงนี้ว่ามีไอเทมครบที่จะพออัปเกรดมัน
แรมโอเค ครับโอเคเดี๋ยวจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับที่เหลือไปดูเองจบ
บาย